มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตร่วมกับบริษัทแกมมาโก้จัดการแข่งขันโอลิมปิกหุ่นยนต์ประจำปี 2559 สนามชิงแชมป์ภาคใต้ ระหว่างวันที่ 23-24 มิถุนายน 2559 ณ หอประชุมใหญ่มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต บริษัทแกมมาโก้ประเทศไทยจำกัด และสถาบันพัฒนาการเรียนการสอนวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ สพวค จัดการแข่งขันโอลิมปิกหุ่นยนต์ประจำปี 2559 ชิงแชมป์ภาคใต้ WRO 2016 World Robot Olympiad 2016 โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดารุณีบุญยอุดมศาสตร์ รองอธิการบดีฝ่ายวิชาการ ร่วมด้วยนางสาวนวลวรรณ ชะอุ่ม ตัวแทนประธานคณะกรรมการดำเนินโครงการแข่งขันโอลิมปิกหุ่นยนต์ รอบชิงแชมป์ภูมิภาค ประจำภาคใต้ ประจำปี 2559 คณะผู้บริหาร คณาจารย์ คณะครู นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษา มัธยมศึกษา และผู้ปกครองเข้าร่วม ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดารุณีบุญยอุดมศาสตร์ รองอธิการบดีฝ่ายวิชาการกล่าวว่า ในนามตัวแทนของมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต ต้องขอขอบคุณบริษัทแกมมาโก้ประเทศไทยจำกัด และสถาบันพัฒนาการเรียนการสอนวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ สพวค ที่ไว้วางใจให้มหาวิทยาลัย เป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันโอลิมปิกหุ่นยนต์ประจำปี 2559 ชิงแชมป์ภาคใต้มาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งบริษัทแกมมาโก้ประเทศไทยจำกัด และสถาบันพัฒนาการเรียนการสอนวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ สพวค ได้รับมอบหมายจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และคณะกรรมการนานาชาติ World Robot Olympiad ให้เป็นผู้คัดเลือกเยาวชนไทยจำนวน 100 คน เพื่อทำการแข่งขันโอลิมปิกหุ่นยนต์ประจำปี 2559 ในระหว่างวันที่ 25-27 พฤศจิกายน 2559 ณ กรุงนิวเดลี ประเทศอินเดีย โดยหวังเป็นอย่างยิ่งว่านักเรียนโรงเรียนสาธิตฝ่ายประถมศึกษา และฝ่ายมัธยมศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต จะได้เป็นตัวแทนของประเทศไทย ในการเข้าร่วมการแข่งขันชิงแชมป์โลกในวันดังกล่าว ทางด้านนางสาวนวลวรรณ ชะอุ่ม ตัวแทนประธานคณะกรรมการดำเนินงานโครงการแข่งขันโอลิมปิกหุ่นยนต์ กล่าวเพิ่มเติมว่า ในการจัดการแข่งขันครั้งนี้ ได้มีการจัดการแข่งขันอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกปี โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเปิดโอกาสให้เด็กนักเรียนนักศึกษา หรือผู้ที่สนใจ ได้ใช้ทักษะความรู้ความสามารถ ทางด้านการจินตนาการในการสร้างและออกแบบหุ่นยนต์ รวมไปถึงการสร้างประสบการณ์ใหม่ๆ ในการส่งเสริมเรียนรู้ เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ซึ่งสอดคล้องกับการศึกษาในยุคศตวรรษที่ 21 สำหรับสนามภาคใต้นี้ได้มีการจัดการแข่งขันหุ่นยนต์ประเภททั่วไป โดยแบ่งเป็นรุ่นอายุไม่เกิน 12 ปี รุ่นอายุไม่เกิน 15 ปี และรุ่นอายุไม่เกิน 19 ปี มีผู้เข้าร่วมการแข่งขันกว่า 61 ทีม นอกจากนี้ยังมีการแข่งขัน Brick Challenge สำหรับนักเรียนที่ชื่นชอบการต่อเลโก้ ถ่ายทอดผลงานผ่านการเล่านิทาน โดยแบ่งรุ่นการแข่งขันเป็นระดับชั้นประถมศึกษา และระดับชั้นมัธยมศึกษา มีเข้าร่วมการแข่งขันจำนวน 22 ทีม สำหรับการจัดกิจกรรมส่งเสริมทักษะทางวิทยาศาสตร์ และการสร้างนวัตกรรมใหม่ๆให้กับเยาวชน เป็นภารกิจสำคัญของบริษัทแกมมาโก้ประเทศไทยจำกัด ที่ได้ร่วมมือกับพันธมิตรทั้งภาครัฐและเอกชน จัดให้มีพื้นที่แสดงทักษะประลองไอเดีย มุ่งสู่ความเป็นเลิศ ซึ่งจะทำให้เยาวชนมีพัฒนาการทางด้านความรู้ การคิดวิเคราะห์ และการสร้างศักยภาพทางการศึกษาให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น
ส่งมาที่สนามเลยครับตอนนี้ ก็เราไม่ได้แทนน้องนะฮะน้องไม่ต้องกดตก19 ปีก็มาแล้วนะครับทีมแรกจาก ปีนี้12 ปีก็มาแล้วเช่นเดียวกันครับโอ้โหแสดงว่า ทักษะแต่ละคนที่ประกอบใช้เวลาไม่ถึง 20 นาทีนะในแต่ละทีม โรงเรียนเทพมิตรนะครับโอ้โหมาก่อนเป็นทีมแรกเลยนะฮะโอ้โหสุดยอด ที่นักเรียนมาผม พี่ก็งงเลย